สวัสดีครับ เจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับของ ใหม่ สองชิ้น แล้วก็ของเก่าสองชิ้นนะครับ ของใหม่นี้ก็จะมีชุดแล้วก็ท่าทางเปิดตัวใหม่ ซึ่งงงมากเลยว่าตอนที่เห็นหูท่าเปิดตัวนี้ ขายถูกขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ตกใจเหมือนกันนะครับ คิดว่าจะแบบขายแพงกว่านี้นะ เพราะมันเท่นะครับ แล้วก็ดูรวยมากๆสำหรับคนที่ใช้ ตัวกิจกรรมนะจะมาเป็นแบบตู้สุ่ม แปด ที ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ก็มีเวลาให้เก็บตังค์ให้เล่นกัน สิบ วันด้วยกันนะครับ ตัวนี้ อ่า ของข้างในอย่างที่บอกว่ามีของเก่าสอง ของใหม่สองนะครับ ก็ เริ่มเลยนะ เอาอะไรก่อนดี เอาของเก่าก่อนดีกว่า ของเก่าจะเป็นคอลเลคชันทั้งคู่นะครับ อันหนึ่งก็คือรถสปอร์ต ส่วนอีกอันหนึ่งจะเป็นกระเป๋า นะครับ กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าระดับสี ม่วงนะครับ ชื่อกระเป๋าว่าสายเขียว นะ ใครที่รู้ตัวว่า เป็นสายเขียว ไม่ใช่ นี่นักสู้พันข้าวเหนียว นี่กระเป๋าสายเขียว ใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายเขียวก็สามารถซื้อไปได้นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้ว่ารูปทรงมันคือรูปอะไรนะอันแรกเป็นกลมๆ เรื่องสองก็เป็นกลมๆที่มีวงแหวนรอบนอก แล้วก็เรื่องสามเป็นกลมๆที่มีวงแหวนรอบนอกที่มากขึ้น นะ ตอนใส่ก็เป็นประมาณนี้ เรื่องหนึ่ง เรื่องสอง เรื่องสาม ถ้าจำไม่ผิดอันนี้กระเป๋าเนี้ยเป็นทางแบบฝั่ง อินโดอะไรเงี้ย นะ เลือกได้นะว่าอยากโชว์กระเป๋าในโหมดไหนบ้างนะครับ นี่เป็นกระเป๋าจากอินโดมานะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด อันนี้คือของเก่าชิ้นที่หนึ่ง ส่วนตัวตอนนี้ใช้อันนี้โยชอบอันนี้นะครับ ส่วนของเก่าชิ้นที่สองที่กลับมานะครับ อันนี้ก็เป็น skin รถสปอร์ตระดับสีม่วง ชื่อว่า Purple Dust เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นสีม่วง อ่า ตัวนี้ อันนี้เท่อยู่นะครับ ถ้ารถสปอร์ตมันมีแบบว่าสามารถ เปลี่ยน stat จาก skin ได้เหมือนปืนก็น่าจะดีเนาะ นี่เป็นอันนี้ รถเป็นสีม่วงก็มี เขาเรียกอะไรลายเป็นมัง กะโหลก ไฟ สีฟ้า นอกจากนั้นก็ยังมีลายที่ตัวรถ เอฟเฟกต์ที่ตัวรถ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ไฟรอบรถด้วยนะครับ เป็นไฟสีม่วงๆ เท่อยู่ นะ ถ้าไม่ติดว่าจะใช้รถที่มี stat ก็จะไปใช้รถคันอื่นอยู่บ้าง นะ ตอนนี้รถมี stat ก็เลยใช้ นี่ Lamborghini เวเนโนเนโรเนเมซิส ชื่อโคตรยาว ครับ รถอันเมื่อกี้ก็เป็นอย่างที่สองที่เข้ามานะครับ ของอันที่สามที่มานะครับ อันนี้เป็นชุด ชุดอันนี้เป็นชุดใหม่ละ ไม่ตัวนี้ ชื่อว่า Pink Medusa มีความเป็นแบบ ไฮเทค มีความเขาเรียกว่าเอา เอานิยายกรีกมานะครับ ตัวละครเมดูซ่าเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในนิยายกรีกโรมันนะครับเป็นสามพี่น้องเมดูซ่าเนี่ยเป็นน้องเล็กสุด ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วมีพี่สาวสองคน นะเขาเป็นเผ่ากอร์กอน ซึ่งเผ่ากอร์กอนเนี่ยจะมีหัวเป็นงู มีผมเป็นงู นะอะไรประมาณนั้น และสุดท้ายก็โดน ปราบด้วย ชื่ออะไรเพอร์ซิอุสอ่าถ้าจำไม่ผิด น่าจะไม่ผิดหรอกเพอร์ซิอุสปราบเมดูซ่า แล้วก็ เลือดของเมดูซ่าเนี่ยหยดลงมาที่พื้นโลกแล้วกลายเป็นม้ามีปีกที่เรียกว่าเปกาซัส นี่ข้อมูลเหมือนจะเป๊ะ น่าจะเป๊ะถ้าจำไม่ผิดหรอก เคยอ่านตอนชอบอ่าน นะครับ ชุดนี้ก็จะเอาเมดูซ่าที่เป็นนิยายปรัมปรากรีกเนี่ยมาผสมกับความ เป็นไอดอลในยุคอนาคตนะครับน้องก็เห็นว่าชุดมันจะมีแบบ ความเวอร์วังอลังการนะ ดูความเป็นไอดอล นี่นะครับ หมุนให้ดู หนึ่งรอบ สองรอบ หมุนแบบใกล้ๆให้ดูชึบหนึ่งรอบสองรอบ เขามีการเอากิมมิคของเมดูซ่ามาใช้เนี่ยเห็นปะหัวมันจะมีแบบเหมือนเป็นงูพันอยู่ แล้วก็ตานี้ต้องหลับไว้ เพราะถ้าเกิดเราลืมตามองเมดูซ่า เราก็จะกลายเป็นหินในประมาณนั้นนั่นเองครับ จะมีลายงูอยู่นี่ แยกเป็นชิ้นบ้างนะครับ part เสื้อมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วย เมื่อกำจัดศัตรูได้ อ๋อ ปัง ไงต่อ อ๋อ จะมีงู ข้างหลังมันจะแบบกระจายออกมานิดนึงนะครับ ไม่เยอะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ นี่คือ part เสื้อ หมุนเข้าไป ก็สวยดีดูเป็นไอดอลไอดอลเข้ากับคาเปล่าอยู่ นะ part ที่สองเป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงนี่ มีทั้งตะข่ายทั้งงู ไม่รู้ใครชอบก็ชอบ ส่วนตัวไม่ชอบ นะ part ที่สามรองเท้ารองเท้าเกล็ดงู สีชมพู part ที่สี่เป็น part ผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตาน่ารักดี นี่ ตาหลับอยู่ และ part สุดท้ายก็คือเป็นทรงผม นะ ไม่ใช่ twintail อันนี้เป็นแบบว่า tri-tail มี เขาเรียกว่ามัดหัวสามจุก นะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็น เครื่องประดับผมคล้ายๆเมดูซ่าคล้ายๆงูนั่นเอง ส่วนตัวเลยนะครับก็คือ ไม่ชอบ <laughs> ใครจะชอบก็ชอบก็ซื้อไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับนั่นแหละแค่นั้น อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้ชอบ อีกอันหนึ่งเป็นท่าทางนะครับ เป็นท่าเปิดตัว ที่บอกว่าดูรวยไหน ไง โทษทีจาม ถ้าเปิดตัวซุปตาพรมพรมแดงนะครับ พรมแดงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น ก็แบบเป็น iconic ทั้งฝั่งแบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยที่แบบว่าจะมีการเทศกาลเดินพรมแดงก็เอาแบบดารงดาราไปเดินกันนะครับมีการถ่ายรูปนี่ก็แบบกลางพรมแดงเองเลยนะครับแอคไปหนึ่งทีนี่แล้วก็เดินนะมีคนถ่ายรูปแป๊บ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 เป็นแฟลชอ่า คือชุดทรงซ้อ ก็เดินพรมแดงได้นะครับเนี่ยเนี่ยอย่าไปกลัว ก็เป็นทรงซ้อไฮโซ นะมีคนติดตามเยอะก็เดินพรมแดง อันนี้อย่างที่บอกไปว่า งงมากว่าว่าทำไมมาขายในตู้แปดทีเพราะว่าท่ามันดูแบบ รวยๆเนาะ คนใช้มันดูแบบโอ้ผมเป็นแบบคนเด่นคนดัง ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะเอาไปแบบ แจก สตรีมเมอร์หรือเปล่าวะหรือว่าไปแบบขายแพงๆแบบ ปักธงหรือเปล่าวะมันดูแบบรวยไม่มาในตู้สุ่มแปดทีแล้วราคาหมดตู้ก็ไม่แพงเลยนะครับเริ่มต้นที่เก้าเพชรเท่านั้นแล้วก็ สิบเก้าเพชร สี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ถ้าน้องดูเขาเรียกว่า ตู้สุ่มแปดทีช่วงนี้ก็จะมีสองราคานะครับก็คือส่วนใหญ่มี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อย เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนี่แหละนะครับซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งเก้าสองสองเพชรก็ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับก็อยากได้ก็ไปจัดกันได้ เนาะแต่ต้องบอกว่าตู้สุ่มแปดทีไม่ใช่ราคานี้ตลอดนะบางทีมันอาจจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าสูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็รอติดตามแล้วแต่ตู้กันไม่ใช่ทุกทุกตู้ที่จะราคาเท่ากัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า